สวัสดีครับบิ๊กโจ๊ก MG ช.เอราวัณนะครับ วันนี้บิ๊กโจ๊กมีอีกหนึ่งโปรโมชั่นใหม่ๆ มาเสนอให้กับลูกค้านะครับ MG5 รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นดีรุ่นรองท็อปของเรา ราคาเต็มอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับบิ๊กโจ๊กจัดโปรโมชั่นเด็ดให้เลย ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 6,900 บาทเท่านั้น พิเศษนะฮะบิ๊กโจ๊กแถมชุดแต่งรอบคันให้ด้วย ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 6,900 บาท ได้ชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าจะต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่ อาชีพของเราออกได้ไหมทักมาปรึกษาบิ๊กโจ๊กได้ครับ หรือทีมงานที่ปรึกษาการขาย MG ช.เอราวัณทุกคนนะครับ เรายินดีบริการให้กับลูกค้านะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ